สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนครับ พามาดูรถขุดครับสัญชาติเกาหลี สีออกนวลๆครับ สีส้ม สีส้มอ่อนครับ สีครีมนะ สวยๆครับดูซานครับ กับบุ้งกีใหญ่ๆแบบนี้นี่ ผมชอบครับการออกแบบบุ้งกีดู นี่คือรถขุด สัญชาติเกาหลีครับ แจ่มๆเหมือนเดิมถ่าย แปด เค ไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ นะ ถ่ายเสร็จก็ อัปโหลด ขึ้นเลย ง่ายๆครับดู สวยๆครับ เคียริงครับผมตีปลา น่าจะ งานขยายไหลทางครับ โซน เส้นประโคนชัยบุรีรัมย์ครับ สวยๆเลย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูการทำงานนะครับแล้วก็ฟังเสียงเนาะ โอ้ครับดูปุ้งกีไหม ใหญ่เลย ดูซานครับแฟนๆดูซาน ก็เข้ามาดูเนาะ ถูกใจก็ กดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ครับ นี่ สุดๆโอ้ยครับดูบั้นท้ายครับลงไปนู่นแล้ว โอ้ไม่ลงครับ ขยับไปเรื่อยครับทีละนิดทีละนิด มันอยู่ใกล้ๆครับก็ใช้มือถือถ่ายเอา โอ้ขี้ฝุ่น ไม่มีการสั่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ <laughs> มือเพียวๆถือถ่าย เสียดายครับเมื่อกี้มาครับ มีอยู่สองคันครับดูซาน ล้มต้น สะเดาตอนแรกผมนึกว่าเก็บสะเดาครับ อ่ะ กะจะจอดรถครับมาโค่นลงไปเลยครับต้นสะเดาครับดอกเต็มเลยครับดอกหน้าดอกสะเดาใครที่ชอบ เอาไปจิ้มน้ำพริกเนาะ ทำน้ำพริกนะน้ำปลาหวานครับกินกับสะเดาขมๆโอ้ครับดูครับนี่แหละ อืมปึ๊บ ปึ๊บอืม ได้มุมเดียวนะครับนะได้มุมเดียวผมผมอยู่ในหลืบในซอกเลย เอาใจ คนที่ชื่นชอบรถก่อสร้างของจริงครับกับรถขุดดินตะขาบ จัดให้ไอ้หนุ่มเกาหลีครับรถขุดดูซานครับผม อ่ะชื่อ องค์กรก็ไม่ทราบนะครับว่าเป็นรถขุดสัญชาติเกาหลีเนาะพอผมหาข้อมูลแล้ว จริงๆรถขุดเกาหลีก็จะมีอีกตัวนะครับเป็นซัมซุงครับน่าจะเลิก ผลิตหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับ ถ้า ผมไม่แน่ใจว่าวอลโว่หรือเปล่านำไป ผลิตนะถ้าผิดพลาดต้องขออภัยนะครับตัวรถขุดซัมซุงเนาะ เคยเห็นครับ แต่มันเก่าแล้ว นี่เรามาดูดูซานต่อดูครับดูครับ อืมถากถากออกเลยครับเนี่ยเป็นแผงเลย โอ้สุดๆนี่ แล้วผมขยับนิดนึงครับ อยู่แอบเสาเลย ไปแล้วโอ้ลงไปแล้วครับ โอ้ยดูครับบันท้าย โคตรโหด สายจกสายจก นี่โอ้มุมนี้ครับ แจ่มเลย อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกสักนิดนึงครับก่อนลา อ่าถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ